โอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการใช้งานตัวโปรแกรม cartuning นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มตัวฟังก์ชันนะครับสำหรับการจูน auto นะครับโดยที่เราไม่ต้องเขียนไฟล์เองนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ สี่ฟังก์ชันหลักๆนะครับหนึ่งฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับคือสำหรับการเปิดรอบนะครับ และฟังก์ชันที่สองก็จะเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันรอบเดินเบานะครับสามก็จะเป็นการ ปิด อีโม นะครับและสี่นะครับเป็นการยกเลิก แอร์ โฟร์ นะครับ โดยปกตินะครับทั้งสี่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้อง ไปทำการปรับจูนนะครับในตัวโปรแกรมจูนต่างๆอย่างเช่นในตัวโปรแกรมจูน WinOLS นะครับอ่าซึ่ง ทีนี้นะครับเมื่อเราใช้ตัวโปรแกรม cartuning นะครับที่ผมได้พัฒนาขึ้นมา เราไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนไฟล์ ในตัวโปรแกรม WinOLS แล้วนะครับเราก็จะมาแก้ไขไฟล์ในตัว โปรแกรม cartuning เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาค้นหานะครับว่าในแต่ละ map นะครับ มันแก้ไขตรงไหนนะครับซึ่งในตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับจัดการให้เราหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้ามาที่โปรแกรมนะก็คือโดยทำการดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรม cartuning นี่ครับมันก็จะมีหน้าต่าง มาแบบนี้นะครับหน้าต่างแบบนี้นะครับ โลโก้ก็ประมาณนี้ก็ให้เราทำการกรอกเบอร์โทรของเรานะครับในตัวกล่องสีขาวๆนะครับ ตรงนี้นะครับกรอกเบอร์โทรของเรานะครับที่ผมได้ ออก user ให้นะครับซึ่งผมจะให้ทำการแจ้งเบอร์โทรมานะครับแล้วก็ผมจะทำการใช้เบอร์โทรในการเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะทำการเข้าใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเข้าใช้งาน ก่อนที่เราจะไปดูในตัวโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดโปรแกรมตัว WinOLS ให้ดูก่อนนะครับว่าการที่เราจะแก้ไขไฟล์ในแต่ละ map นะครับมันมีมันมีความยุ่งยากอย่างไรบ้างนะครับไฟล์ที่ผมจะสาธิตนะครับคือก็จะเป็นไฟล์นะครับ ตัวของ U ยู หนึ่ง นะครับที่เป็นเบอร์นะครับ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ หกสามสี่ห้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู หนึ่ง นะครับ สังเกตนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีไฟล์ ori นะครับแล้วก็ไฟล์ map pack อ่าเอามาเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับ ผมทำการลากไฟล์ ori เข้าไปที่ตัว WinOLS นะครับ ผมลากเข้ามาแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการลาก map pack ลงไป โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็น map pack นะครับค่า standard เดิมโรงงาน เดิมโรงงานเลยนะครับที่ยังไม่มีการปรับจูนใดๆทั้งสิ้นนี่ครับ ซึ่ง ถ้าทุกคนดูนะครับมันก็จะมีความนะครับ ถ้าทุกคนยังไม่มีความ เข้าใจในเรื่องของการจูนรถนะครับ หรือว่ายังไม่เข้าใจการทำงานของในแต่ละ map tag นะครับ ในแต่ละตารางนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็จะได้ทำการนะครับนำตัวโปรแกรม cartuning นะครับมา ปรับจูนให้โดยที่เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนไฟล์ในตัว WinOLS เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า หลังจากปรับจูนนะครับไฟล์เดิมโรงงานเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครเคยใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะพอเข้าใจนะครับอ่ะนี่คือหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับ การที่เราจะเริ่มต้นทำการปรับจูนนะครับ ก็ให้เรามาที่ เมนูนะครับ Remap Tuning นะครับ Remap Tuning แล้วก็มาที่ Tuning นะครับ Tuning หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีสี่สี่ห้าช่องหลักๆ ที่เราจะจะให้ทำการเลือกนะครับจำเป็นจะต้องเลือกนะครับ ทีนี้นะครับเราผมจะทำการเลือกจูน Isuzu นะครับที่ software number นะครับเมื่อสักครู่นะก็จะเป็นซอฟต์แวร์ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ หกสามสี่ห้า แนวที่มี checksum สี่สี่ ดี สอง นะครับตัวนี้เป็น checksum เดิมโรงงานเลยนะครับ ผมก็ทำการเลือก ตัวนี้นี่ครับหลังจากนั้น ผมก็ทำการเลือก step เรามาดู step นะครับ step ที่มีนะครับเราสังเกตนะครับว่ามันจะมี step ซิ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ นะครับก็จะมี step ที่ต้องการปรับจูนไฟล์เองอ่ะตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือก step ตรงนี้นะครับมันจะเป็นค่าเดิมของโรงงานนะครับ ค่าเดิมของโรงงานที่ยังไม่มีการปรับจูนน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็นค่าเดิม standard จากโรงงานเลยนะครับและมีอีก step หนึ่งก็คือรถบ้านเน้นใช้งานนะครับ ทีนี้ผมจะลองลองทำการเลือกนะครับ ผมจะทำการปรับจูนไฟล์เองนะครับโดยที่จะกำหนดค่าเองอ่า ผมก็ทำการเลือกต้องการปรับจูน ไฟล์เองนะครับหลังจากนั้นไฟล์ ori ที่เราทำการเลือกนะครับ ผมก็จะทำการเลือกไฟล์ ori ตัวนี้นะผมคลิกปุ่มเลยนะครับที่ไฟล์ ori ไฟล์ ori เนี่ยก็จะต้องเป็นไฟล์เบอร์นะครับ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ หกสามสี่ห้า ที่มี checksum สี่ สี่ D ดี ทู นะ ดี สอง นะครับ ตัวนี้ผมก็เลือกไฟล์เลยนี่คือไฟล์ ori ของมันผม double click นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการ กด checksum นะครับกดตรวจสอบ checksum ตรงนี้นะครับว่า ไฟล์ที่เราได้นำเข้านะครับมามันตรงกับไฟล์ ที่เราได้เลือก software number หรือไม่ อันนี้คือไฟล์ ที่เรานำเข้า ผมจะนำมาตรวจสอบกับตัวนี้นะครับ ไฟล์ที่เราเลือกนะครับว่า มันนะครับ มันมีเบอร์ที่ตรงกันหรือไม่อ่า ผมกด รอสักครู่โปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบนะครับและ พร้อมนะครับบอกประเภทไฟล์นะครับหลังจากที่เรากด ตรวจสอบแล้วนะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ไฟล์ที่เรานำเข้านะครับเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรากด checksum นะครับโปรแกรมก็แจ้งเตือนนะครับว่า checksum ถูกต้องแสดงว่าไฟล์ ไฟล์ที่เราได้นำเข้านะครับมันเป็นเบอร์นะครับ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า ที่มี checksum สี่ สี่ ดี สอง นะครับ มาดูนะครับเลขซอฟต์แวร์นะครับที่เราได้ทำการเลือกนะครับตัวนี้นะครับเลขซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่เราได้ทำการเลือกนะครับ เป็นไฟล์ประเภทนะครับที่อ่านเขียนด้วยอุปกรณ์นะครับ เค แท็ก นะครับ ต่อไปนะครับไฟล์ ori นะครับไฟล์ ori ที่คุณเลือกเข้ามาเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ เป็นไฟล์ที่อ่านเขียนด้วยประเภท เค แท็ก อ่าซึ่งตรงนี้ กับตรงนี้มันตรงกันอ่าแสดงว่านะครับ เรานะครับจำเป็นจะต้องนะครับใช้นะครับทำการเขียนไฟล์นะครับไปยังกล่อง กล่องด้วยอุปกรณ์นะครับ เค แท็ก เท่านั้นนะครับอ่าซึ่ง Unix เนี่ยจะต้องใช้ เค แท็ก อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่พิเศษที่เราจะมาดูกันนะครับอ่า ผมทำการเลือก step ต้องการปรับจูนไฟล์เองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาสังเกตที่ปุ่มด้านล่าง ซ้ายมือนะครับ มันจะมีคำว่าปรับจูนเพิ่มเติมอ่าตรงนี้เนี่ยผมทำการคลิกเลยนะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับอ่าโอเคเมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ โปรแกรมนะครับก็จะมีให้เราทำการกำหนดค่าได้สี่ค่านะครับก็คือเป็นรอบเดินเบา เปิดรอบนะครับ ค่า standard ก็จะเป็นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นตั้งรอบเดินเบาอยู่ที่ว่าเราจะตั้งเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ปิดระบบ อี โม ถ้าเราต้องการปิดระบบ อี โม ก็ ถ้าในกล่องนั้นนะครับในไฟล์ตัวนี้นะครับในไฟล์เบอร์เบอร์นี้มันมี อี โม นะครับโปรแกรมก็จะทำการปิด อี โม ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับยกเลิก แอร์ โฟร์ นะครับตัวนี้นะครับถ้าผมติ๊กนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่อย่างเช่นนะครับเราต้องการจะ ถอดนะครับ แอร์ โฟร์ ทิ้งนะครับที่อยู่หน้าหน้ากรองนะครับหน้ากรองหรือว่าหน้าปากเทอร์โบนั่นเองถอดทิ้งเราก็สามารถนะครับ มาติ๊กตรงนี้เพื่อที่เพื่อที่จะทำการยกเลิก แอร์ โฟร์ นะครับถ้าใครไม่ต้องการยกเลิกนะครับก็ติ๊กถูกก็ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดรอบที่นะครับ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับตั้งเดินเบานะครับที่ ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับอ่าและผมก็ทำการ ยกเลิกระบบ อี โม ด้วยนะครับและต้องการยกเลิก แอร์ โฟร์ ด้วยนี่ครับ แอร์ โฟร์ นะปิดระบบไปเลยผมทำการกดบันทึกนะครับ โปรแกรมนะก็จะทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนนะครับ มาให้เราอ่ามาสู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนให้เราโอเค รายการที่คุณนะครับ ได้ทำการปรับจูนเพิ่มเติมนะมีดังนี้นะครับ ผมก็ทำการนะครับ เปิดรอบ ห้าพันห้าร้อย นะครับ และตั้งรอบเดินเบาที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ปิดระบบ อี โม นะเป็น True นะครับ ยกเลิก แอร์โฟร์ นะเป็น True อ่า แต่ว่าตัวนี้นะครับหลังหลังจากนั้นนะผมก็ทำการเริ่มจูนได้เลยนะ ผมก็ทำการมาที่เริ่มจูนที่ อ่าเริ่มจูนอัตโนมัติที่ปุ่มสีแดง ผมกดเลยนี่ครับ โปรแกรมก็จะทำการแก้ไขค่านะครับที่เราได้ ทำการกรอกค่าไปเมื่อสักครู่นะครับ กดจูนเลยเนี่ยโปรแกรมก็แจ้งเตือนมาให้เราสักครู่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับโปรแกรมก็จะเขียนไฟล์จูนให้เราเสร็จเรียบร้อยอ่าตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งอ่าก็จะแจ้งหน้าต่างมาให้เรานะครับ ให้เราทำการเซฟไฟล์อ่าจากตัวนี้นะครับไฟล์ name ที่เราจะเซฟนะครับก็คือเป็นขึ้นต้นด้วยคำว่า mo นะครับแล้วก็ชื่อ ori ที่เรานำเข้านะครับ แล้วก็มีวันที่กำกับด้วยนะครับ ผมผมจะไม่ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งตำแหน่งไฟล์นะครับก็จะอยู่ ตำแหน่งเดียวกันนะครับกับ ไฟล์ ori กับตำแหน่ง ori ที่เราได้นำเข้าขั้นตอนแรกนั่นเองนะครับ ผมกดเซฟเลยนะครับ กดเซฟนะครับ เมื่อหลังจากกดเซฟนะครับ โปรแกรมก็แจ้งเตือนนะโปรแกรมได้ทำการจูนไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนำไฟล์โมเมื่อสักครู่นะครับ เข้าไปอัดกล่องนะครับ เข้ากล่องหลักได้ทันทีนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ K-Tag ตามที่มันแจ้งตรงนี้นะครับ ตามที่มันแจ้งที่หัวข้อนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสิ่งที่เราได้ทำการกรอกไปเมื่อสักครู่ในการปรับจูนเองครับ ว่ามันสามารถนะครับจูนได้จริงหรือไม่นะครับ เรามาดูนะไฟล์ที่เราได้เซฟเมื่อสักครู่นะครับไฟล์ตัวนี้นะครับมันขึ้นต้นด้วยชื่อว่า mo นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ori ชื่อไฟล์ ori ก็คือตัวนี้นั่นเองนะ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการนำมาเปรียบเทียบกับ ไฟล์จูนกับไฟล์เดิมโรงงานนะครับ ว่ามันมีข้อแตกต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็นการดูเช็คดูนะครับว่า หลังจากที่เราได้จูนผ่านโปรแกรมมันสามารถนะครับ จูนได้จริงหรือไม่ และสามารถนำไปใช้งานได้จริงหรือไม่ เรามาดูสังเกตนะครับ มันก็จะมีอยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครที่เคยจูนรถนะครับ ก็จะเป็นค่าของ แอร์โฟร์ อ่ะนะครับ ค่าของ แอร์โฟร์ นะครับก็จะเป็นการล็อกค่าเอาไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นอ่ะ ยกเลิก แอร์โฟร์ เราสามารถยกเลิกได้แล้วนะครับ อ่ะ หลังจากตัวนี้ก็คือจะเป็นรอบอ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับอ่ะ เปิดรอบนะครับ เปิดรอบเนี่ย เปิดรอบเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ เราตั้งไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ โปรแกรมก็จะมาบันทึกหรือว่ามาแก้ไขในส่วนของ address ตรงนี้นะครับ ไปที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ เมื่อเรานำไปอัดเข้ารถนะครับ จูนเข้าที่ตัวรถนะครับ ก็สามารถ อัด ก็สามารถ เปิดรอบได้ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบเลยนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับเรามาดูรอบเดินเบา รอบเดินเบาเนี่ยเมื่อสักครู่เราตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เมื่อเราสตาร์ทสตาร์ท สตาร์ทรถนะครับ มันก็จะเดินเบาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ ตามที่เราได้กรอกนะครับที่ตรงนี้นั่นเองอ่าที่ตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ พี เอ็ม ห้าพันห้าร้อย รอบอ่าตรงนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการนะครับ การใช้งานนะครับตัว ตัวฟังก์ชันนะครับปรับจูนเพิ่มเติมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้สำหรับนะครับสำหรับ สำหรับในการนะครับ ที่เราเลือก step ต้องการปรับจูนไฟล์เอง ซึ่งตัวนี้นะมันเป็นไฟล์เดิมเดิมโรงงานนะครับ เป็นไฟล์เดิมโรงงานเนี่ยจะไม่มีการปรับจูนใด ๆ เลยนี่ครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ พี่ๆอ่าคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสาธิตในเรื่องของการในกรณีที่เราเลือกเป็น step ซิ่ง อ่า step อย่างอื่นนะครับ step อย่างอื่นเนี่ยแต่ต้องการเพิ่มรอบเดินเบาไปด้วยนะครับต้องการยกเลิก แอร์โฟร์ ไปด้วย อ่าและต้องการเปิดรอบไปด้วยอ่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่าพวก step ซิ่งเนี่ยผมยังไม่มีการตั้งรอบเดินเบาให้ ยังไม่มีการเปิดรอบให้ ยังไม่มีการปลดอีโมยังไม่มีการยกเลิก แอร์โฟร์ ทีนี้เนี่ยเราก็มาจูนเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ